สวัสดีค่ะ ว้าว ของฝาก
ชอบตุ๊กตา ถ่ายรูปไปก่อน มาให้แม่บีถ่ายให้ก็ได้
ได้ค่ะ
แม่
ว้าว เพิ่นมักพู้นแหล้วแบบน่ะ
น้องชอบตุ๊กตา
หนึ่ง สอง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เจอกันต่อเช็คต่อค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งมาขายตั๋วแล้วค่ะ มาได้เลยค่ะ มื้อนี้ตลาดนัดบ้านตะขบค่ะ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
The YouTube Music app has ad-free playlists just for your ears.
อากาศเย็นแต่บ่มีลมค่ะ
And, you know, fingers. Try one month free.
อยู่หลังเวทีจ้ะพ่อ วันนี้เริ่มแสดงสามทุ่มค่ะ ดีแต่มันบ่ลมเนาะ มันเย็นอยู่แต่มันบ่ลม อากาศพออยู่ได้ค่ะ ไม่ลม ฮะ <laughs> ว้าย มันเปลืองน้ำเพิ่นบ่ต้องอาบก็ได้ดอกลูก ช่วงนี้รีสอร์ท รีสอร์ท อั่น ได้กำไรค่ะ บ่ได้ใช้น้ำ บ่ได้ใช้แอร์เลย บ่นอนบ่รู้เดะเนี่ยเนาะ คันรู้ก็สิออกมาติเนาะ คันรู้สิฟ้าวออกมาติเนาะ มีสาวขายตั๋ว โอ้ ติ <laughs> แม่ดูมี บ่เกิดไหม <laughs> เกิดไหม คือที่เฮ็ดบ่ได้ดอก แฟนพี่ออเรนจ์เหรอ อ๋อ ไปกี่ใบแล้ว เอฟ ซี เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะ มาได้เลยค่ะ วันนี้ตลาดนัดบ้านตะขบ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ สถานที่ร้านกว้าง เงินเขาไปพ้อกันอยู่ กรุงเทพค่ะ เอาก็น่ารักแท้ <laughs> เจ๊เจ๊เสือพร้อม
สองครับ
<laughs>
ก็ถ่ายรูปนะคะ แอบถ่ายค่ะแอบถ่าย มาโคราชเขาต้องมาพอกันเนี่ยค่ะ ดูดิเอ็มแปะหอดผู้เบากาดเอาพี่บอลเอากาดกับพวกเป็นเอา
ฮะ <laughs> มักอันผู้ชายในเครื่องแบบบ่ เพิ่นเว้านำบ่ล่ะ
เป็นใบเป็นใบสีหนึ่งให้ให้พ่อการใช่
<laughs> สีเหลืองบ่
เครื่องแบบคือกันแต่ว่าอันอันนั้นบ่เอา
อันนั้นเราบ่ยอมดอกญาติเราบ่ได้ดอก พันเย็นมืออะ
ย่อซ้ำนี่หัวเขาก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเรา รถมีอาหรือเปล่า
ใส่ใส่ เย็นมือเลยอะ ร้องเพลงจังได๋จึงร้องออก
บอกเลยว่าบ่เปลี่ยนชุดค่ะมื้อนี้ขึ้นชุดเดียวเลย
โอ้หญิงพูดแล้วนะคะ วันนี้ไม่เปลี่ยนชุดนะคะ คัน คันลงไปอีกขึ้นมาไหมนี่
บ่เอาแล้ว
บ่ไหวแท้
คือโตก่อนว่ากลับก่อนรีสอร์ทสิบ่อาบน้ำบ่ได้
ป๊าด
วางแผนเรียบร้อยแล้วนะบ่ลงหิวแม่ลงหอดพ่อก็บอก
วางแผนชีวิตดีมากเลย <laughs>
ใส่ข้อเตาเลยบอก
ใส่ใส่ถุงน่องเอาบ่
คือร่างมันสิใส่เสื้อแขนยาวไง
โอ้เออวางแผนไว้แล้ว วางแผนในชีวิตดีมากเลย
เอาเอาเป๊ะได้ค่ะ
<laughs>
ลูกสาวคือ วางแผนทุกอย่าง
พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะวันนี้ลูกสาวปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแท้เพิ่นวางแผนแล้วว่าเพิ่นสิบ่อาบน้ำจังได๋ก็ปลอดภัยไปฮอดกรุงเทพแท้
เราไปหอดพี่มอน พี่กี่บ่ลงตัวจักเทียก็เลยลากหน้าแล้วนอนเลย บอกว่าพี่กี่อาบก่อนละแม่พี่กี่มาเธออาบก่อนเลยว่าซั่น
ดีแล้วลูก
พี่กี่อาบก่อน พี่กี่ก็หมอนอาบก่อนเลยพี่ให้อาบก่อน หมอนก็พี่อาบเลยพี่อาบเลย สุดท้ายพี่ไม่ได้อาบจักคน พี่หมอนลากหน้าแล้วนอนเลย
ดีแล้วเพิ่นรู้จักวางแผนชีวิต เพราะว่ามื้ออื่นพ่อแม่ เอฟ ซี รอหลายอยู่กรุงเทพ มาได้เลยค่ะมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านตะขบค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
เตรียมกดบัตรแล้วค่ะ
ไปซื้อบัตรค่ะ ไปซื้อบัตรเลยค่ะ
เตรียมแล้ว